ดราม่า ยูอะ มิคามิ อดีต AV ไอดอลกับชุดเจ้าสาว เมื่อศักดิ์ศรีมนุษย์ถูกตีตรา กลายเป็นประเด็นร้อนบนโซเชียลญี่ปุ่น เมื่อยูอะ มิคามิ อดีตนางเอก AV ระดับตำนาน ที่ปัจจุบันผันตัวไปจับงานบันเทิงและธุรกิจแฟชั่น โพสต์ภาพตนเอง สวมชุดแต่งงานเข้าร่วมอีเวนต์พรีเวดดิ้งให้กับแบรนด์ดัง แต่เรื่องที่ควรจะเป็นภาพสวยงาม กลับกลายเป็นชนวนดราม่าครั้งใหญ่ สาเหตุเกิดจากว่าว่าที่เจ้าสาวรายหนึ่งออกมาโพสต์บน X ว่ารู้สึกน่าขยะแขยง และไม่เป็นมงคลที่เห็นนักแสดง AV เคยใส่ชุดรุ่นเดียวกับที่เธอตั้งใจจะใส่ในวันแต่งงาน พร้อมย้ำว่าถ้ารู้มาก่อนจะไม่ยอมเซ็นสัญญาเช่าชุดเด็ดขาด โพสต์นั้นกลายเป็นไวรัลถล่มทลายกว่า 130 ล้านครั้ง ภายในไม่กี่ชั่วโมง จุดกระแสถกเถียงร้อนแรงในโลกออนไลน์ เรื่องการตีตราอาชีพ และศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ เสียงสะท้อนจากคนในวงการ ไม่เพียงแต่แฟนคลับที่ออกมาปกป้องเท่านั้น แต่ซากุระ ซึกิชิมะ นักแสดง AV รุ่นปัจจุบันยังลุกขึ้นมาโพสต์ตอบโต้ด้วยความโกรธและเสียใจ เธอตั้งคำถามชัดเจนว่าทำไมแค่คนใส่เป็นนักแสดง AV ถึงถูกตราหน้าว่าชุดนั้นสกปรก ไม่ว่าเราจะทำอะไรจะต้องถูกบอกว่าสกปรกเสมอไปหรือ แม้ซากุระจะได้รับกำลังใจจำนวนมากแต่ก็ยังเจอเสียงต่อว่าทำนองเลือกทำงานเองก็ต้องยอมรับสิ ซึ่งเธอตอบกลับตรงไปตรงมาว่า ใช่ เราเลือกอาชีพนี้เอง แต่ไม่ได้หมายความว่าเราต้องยอมรับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมทุกอย่าง ฉันไม่เคยเซ็นสัญญาว่าจะถูกเหยียด เธอย้ำว่าตนไม่ได้เรียกร้องให้ใครมายกย่องวงการ AV แต่เพียงอยากได้ความเคารพขั้นพื้นฐานในฐานะมนุษย์เท่านั้น ประเด็นใหญ่ที่สังคมควรถามตัวเอง กรณีนี้สะท้อนถึงปัญหาที่ลึกกว่าชุดแต่งงาน มันคือการมองอาชีพ AV ว่าต่ำต้อย สกปรก ทั้งที่ในความเป็นจริง นักแสดงหลายคนทุ่มเทแรงกาย แรงใจทำงานอย่างมืออาชีพ ไม่ต่างจากสายบันเทิงอื่นๆ 1. ทำไมผลงานของพวกเขาได้รับความนิยมมหาศาล แต่ตัวบุคคลกลับถูกดูถูก 2. สังคมจะยอมรับความบันเทิงแบบนี้ แต่ยังเลือกที่จะตีตราคนทำงานอยู่หรือยูอะ มิคามิ จากตำนาน AV สู่แฟชั่นไอคอน แม้จะเกิดดราม่ายูอะ มิคามิยังคงเงียบไม่ออกมาชี้แจงใด ๆ ในตอนนี้ แต่ทุกคนรู้ดีว่าเธอคือนักแสดงที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่งในวงการ AV ญี่ปุ่น ก่อนจะ retire แล้วเดินหน้าทำงานด้านแฟชั่น เพลง บันเทิงต่อ เธอคือตัวอย่างของคนที่พยายามสร้างชีวิตใหม่หลังออกจากวงการ แต่ก็ยังถูกอดีตไล่ล่าในสายตาสังคม คำถามที่ทิ้งไว้ เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่ดราม่าชุดแต่งงาน แต่มันคือการสะท้อนว่าเรามองศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของใครบางคนจากอาชีพที่เคยทำเพียงอย่างเดียวหรือเปล่า ซากุระทิ้งท้ายไว้อย่างน่าคิดว่า ฉันอยากอยู่ในสังคมที่กล้าพูดว่าแบบนี้ไม่ถูกต้อง นั่นคือความปรารถนาของฉัน Dr.คลายจุดมองว่าดราม่านี้อาจเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่ง แต่สะท้อนทัศนคติที่ลึกในสังคมญี่ปุ่น และทั่วโลกการยอมรับความเป็นมนุษย์ของทุกอาชีพอาจสำคัญกว่าการไปตีตราว่าใครเคยเป็นใคร หรือใส่ชุดไหนมาก่อน ช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันที่บ้านเขียวนะครับ